แล้วก็กดปุ่ม shift เพื่อลงโอเคฮะเรายังไม่ลงฮะแล้วก็กด spacebar เพื่อ โอ้น่าเกลียดอ่ะดู ช่วยด้วย ผมทำไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว ตรงดีๆสิเฮ้ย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 เอาอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายตาย อย่าเพิ่งเอียงขับดีๆก่อน ความอีกแล้วขับดีๆโอเคครับรถดีๆมีไม่ขับนะครับผมเนี่ยโอเคเรา ออกจาก <laughs> เราออกจากที่นี่ดีกว่ามันไม่ไหวแล้ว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  ก็น่าจะมีโอกาส น่าจะมีโอกาส ตู้เป๊ปซี่มันนอนได้ด้วยเหรอ ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง โอ้ย ตู้เป๊ปซี่กัดเราด้วยนะ สวัสดีฮะ ไอ้เจ้าตู้เป๊ปซี่มาเอาเป๊ปซี่มาให้เราเดี๋ยวนี้เลยตู้เป๊ปซี่โอ้ขอบคุณฮะ